ว โรงเรียนแบบวงดนตรี หอประชุมบ้านเราอะที่เขาจัดดนตรีกันอะ
อ๋อ
ซ้อมวงโรงเรียน ผมเห็นมันสวยดี
สวยมันได้บรรยากาศ มันได้บรรยากาศแนวญี่ปุ่นดี
อืมโรงเรียนญี่ปุ่นเลยอะ
ผมนึกถึงโรงเรียนโอนิสกะเลยที่มันประถมนิเทศในสนามไอ้เนี่ยแหละสนามบาสแบบนี้แหละ
อ่า
ประกาศประกาศ ใครทำกางเกงในหาย ที่ตู้ล็อกเกอร์ มารับคืนที่คุณครูโอนิสกะได้เลย
อะโลโลโล test หนึ่งสองสาม โลโลโล
เกมขอพี่ประกาศหน่อยเด
เราจะทำการเรียนเสริม
<laughs> นักเรียนทุกท่าน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนจะทำให้ถอดกางเกงในแล้วส่งมาให้คุณครูเดี๋ยวนี้
เอ้ยได้ออกแล้วเนี่ย
ครูเอาไปดม
<laughs> คือจะไม่รู้ <laughs> นักเรียนหายไปไหนหมดวะโรงเรียนนี้ไม่มีใครกล้าเรียนเลยหรือไงเนี่ยฮัลโหล
เออเดี๋ยวแม่งโดนครูตอก
โรงเรียนนี้สะอาดนะ
อ้าวมันต้องห้องนี้ไว้คุณนะ
เรียนฟรี
ไม่มีคน
เรียนฟรียันลูกบวช
ห้องล็อกเกอร์
ห้องล็อกเกอร์นี่มันเป็นห้องที่ครู
ห้องล็อกเกอร์อย่างนี้
ห้องล็อกเกอร์เป็นห้องที่ครูชอบมากเลย
ห้องนี้นี่ห้องเก็บของนี่นักเรียนแม่งชอบมาถอกันในห้อง
อันนี้นุ่มอันนี้นุ่มเลยใช่ไหมเนี่ยตรงนี้นุ่มเลยใช่ไหม
ใช่อ๋อหรือเปล่า
ไอ้ผ้านุ่มๆเนี่ย เนี่ยแหละนี่ ตรงนี้เลยนี่ผ้านุ่มๆเนี่ยแม่งชอบหนีกันมาถอก
ไหน อยู่ไหนไม่เห็นเลย
บริษัท
เดี๋ยวนี้หันขวามาขวามือลูก
กำลังเดินไป ไหนในห้องน้ำ
มาก่อน
บริษัทเอวีชอบเลย
ทางนี้
อ๋อเจอแล้ว
บริษัทเอวีชอบเลย
ห้องแบบเนี้ยละชอบ
โอ้
เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยเตียงนี้เลยนี่เตียงนุ่มๆนี่แหละ
นุ่มๆ ประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องใช้ประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องใช้พัดลมหรอกใช่ไหม
พอดี
นี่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 
เขา
พอดีลืมของไว้ที่ห้องเก็บของนี่มาพอดีลืมของช่วยพา
นี่นี่นี่ นี่ มันจะมี moment นี้เว้ยคือ
เรียบร้อย
ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นเข้ามาเอาของกันข้างในเนี่ย แล้วก็จะมีคนที่แม่งไม่รู้อ่ะแม่งก็จะมาล็อกตรงนี้ปิดเอาไว้เว้ย
ใช่ใช่เอาของ แล้วล็อกเอา
อ่ะ
แล้วก็จะออกไม่ได้แล้วมันก็จะเกิดอาการ
ตามเนื้อ
ใช่
เอา
ตามเนื้อเรื่องเอวีอ่ะ
โมเมน
อันนี้ตามเนื้อเรื่องเอวีใช่ไหม
ต์นี้เห็นเยอะหน่อยอนิเมะก็มี
ได้
หลายครั้งด้วย
อ๋ออนิเมะก็มีเหรอ
AV อนิเมะมีหมด เออเหมือนหลุดเข้าไปในหนังมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ออกไปได้ปะเนี่ย มันคือโรงหนัง มันคือจอภาพ แล้วก็เดินเข้ามาปุ๊บ เจอคนกำลังปวดประสาท ทีวีกระพริบดนตรีระทึก เหมือนเวอร์เกมเลย เฮ้ยเหี้ย <laughs> โอ้โหโรคจิตจัดเลยเวอร์นี้ สยองขวัญสั่นประสาท horror โอ้โห สภาพนี้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
SCP เหรอ
ไม่รู้
ไอตัวที่มันบอกว่า help me อ่ะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนะผมน่าจะตีนยันนะ <laughs> ตกใจ
อ๋อมันเป็น world เหมือน world ใน Roblox ที่มันเป็นเรื่องเล่าเดินไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอีกเรื่องเมื่อกี้เป็นอีกเรื่องอันนี้เป็นอีกเรื่อง
<laughs> อ๋อ ใช่ใช่ใช่เราบอกมีอย่างนั้นอยู่
มันจะมี world ไอผีไทยอะไรอะเรื่องเล่าสยองไทยอะไร
ใช่ใช่มันจะเป็นเหมือนการ์ตูน
มันเดิน
มังงะคล้ายๆมังงะ คล้ายๆการ์ตูนมังงะ อ้าวโอ้ยเหี้ยพ่อมึง <laughs> What the fuck
ก็ได้แล้วแต่
มันก็น่ารักดีอ่ะมัน
ตรงนี้มันมีรายละเอียดเยอะดี
โตเกียวหรือเปล่าหรือชิบูย่า
น่าจะ ชิบูย่าป่าวะ
เฮ้ยมันเหมือนไอ้เวอร์นั่นเลยอ่ะไอ้เวอร์อะไรนะฮาราจูกุชินจูกุอะไรทักอย่างคล้ายๆอันนั้นเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรนั่นนะ <laughs> มันทำอะไรนั่นน่ะมีใครเห็นเหมือนผมไหม ฮัลโหล มีใครเห็นเหมือนผมไหม คำถามพื้นๆ
What are you eating today?
I'm eat แกงหมู
<laughs> Curry pork. Some curry pork, right? A แคงหมู
เจ๊งงู
You eat แคงหมู แคงหมู Oh, you eat แคงหมู is delicious or not?
<laughs> น้องหัวเราะก็ขำอร่อยเลย
แต่บอ
น้องหัวเราะอร่อยจังวะ โอเค
ฮากิมิฮาส
<laughs> เอาอีกคำถามหนึ่งเอาอีกคำถามหนึ่ง
เข้าปัญหาหนึ่งเอาอีก
เอาคำถามที่ดูแต่ยากสำหรับเด็กหน่อย
แต่ยากสำหรับเด็กหน่อย
นิดนึง ยากสำหรับเด็กนิดนึง เออสมัยนี้ไม่มีหรอกที่หนึ่งที่สอง
สมัยนี้ไม่มีแล้ว
ไปนี้ไม่รับ
เออ
คุณจะนอนพร้อมยัง
มันจะนอนพร้อมยัง
What is
What is
your favorite animal?
your favorite animal?
Cat and dog.
Oh, cat and dog.
Again.
What is your favorite thing?
What is your favorite thing?
ดิ้ง
ทิ้ง
อ๋อ
I wanna say it.
iPad
<laughs> น้องคิดออกวะเนี่ย
น้องคิดออกว่าเนี่ย
คิดออกเมื่อกี้หนูตอบเบาๆ
รอว่ากำลังแปลก็นะ
เขาตอบว่าอะไร
น้องขำแปลอยู่
เมื่อกี้หนูตอบเบาๆ เฮ้ย
ตอบว่า <laughs> ขำเกมมากเลย
iPad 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 iPad
You favorite drink is iPad.
<laughs>
And
You drink iPad, right?
and
You drink iPad <laughs>
ฮะ
เขา
เอาไม่ใช่หนูคิดว่าติ้งเลย
ติ้งเหรอ
Drink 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 drink.
ดิ้งดิ้ง ดิ้ง
โอ้ Coke and strawberry Coca-Cola and strawberry and water.
And water <laughs>
That's right. โอเคโอเค
เออใช่
แล้วมันแบบเฮ้ย
พี่ก็ขับรถเหมือนกันพี่ก็ขับรถเหมือนกันรถมันขี่กันมาใช่ไหมรถมันขี่หน้ากันมาใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่พี่ก็เห็นเหมือนกันรถมันขี่หน้ากันมา โคนิจิวะ อวตารเหรออวตารให้เล่นเหรอ อ๋อไม่ใช่ เอาทำไมคนชนนกลายเป็น The Matrix
ไม่ซื้อ เน็ตเน็ตวันเสาร์ไม่ดีหรอ
<laughs> ไม่รู้ดิ
คาตานะ
กลายเป็น The Matrix ไปแล้ว
เราจะโดน
คุณชนนกลายเป็น The Matrix ไปแล้ว ออกได้ปะเนี่ย
พี่อาร์ช่วยหนูด้วย พี่อาร์ช่วยหนูด้วยหนูโดน
หนูโดน
แหวะแหวะ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยมา
มาเนี่ยใช่ไหม
เออพี่ก็โดนชนด้วย เอ้าพี่ก็โดนชนด้วย
พี่ก็โดนชนด้วย
เอารถมันชนรถมันชนพี่แล้วรถมันปลิวเอง ฮัลโหล
คิดไปเองอะคุณอา
เอาเนี่ยเราถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเราเห็นเลย
ไหน
เนี่ย
เนี่ยผมชนอะ
มันชน
ผมชนมันยังหนีผม
เราแล้วรถมันชนใส่เราแล้วมันรถมันคว่ำเลยอ่ะ <laughs> มันชนเสร็จแล้วรถมันคว่ำเลยอ่ะโคตรฮา น้ำนายเป็นเหมือนของพี่ไหมของพี่รถชนแล้วรถมันคว่ำอ่ะ
รถชนแล้วรถก็ข้ามอ่ะ
พี่เมื่อกี้หนูก็เป็นอ่ะแต่ว่าหนูจะพารถไปไหนสักอย่างโอ้ย
ไม่เหรอ
คุณชนนท์คุณชนนท์รีจอยคุณชนนท์รีจอย
คุณชนนท์ดีจอยคุณชนนท์ดีจอย
คุณชนนท์ไปโดนบั๊กคุณชนนท์ไปติดบั๊กคุณชนนท์ไปติดบั๊กคุณชนนท์ติดบั๊กรีจอยก่อนรีจอยก่อนคุณชน
เชี่ ย
ดีจอยก่อนดีจอยก่อนชนนท์
นท์ติดบั๊ก <laughs>
รักอะไร
เขาไปติดบั๊กตรงไอ้วงวาร์ปอ่ะ
ว่า
ติดบั๊กตรงไอ้วงว้าวอ่ะ
ผม จะเอามือแต่ละข้างไป
<laughs>
ลา
กด rejoin rejoin rejoin
กดรีจอยรีจอยรีจอย
rejoin
รีจอย
rejoin ด่วน
รีจอยด่วน
กด ไม่ได้มัน
เป็นไรอะคุณชนนท์
กดอะไร
เป็นหุ่นยนต์
ไม่ ขึ้น
เป็นไร
เลยเป็น
เป็นไร
เลย
เป็นไรคุณชนนท์
อัน
0.5
เป็นไร
อันเน็ต FC อันเน็ต FC อันนั้น
อันเน็ต FC อันเน็ต FC
อันนั้นอันเน็ต F
ไอ้ก็ได้วางเวอ
อัน เน็ต F
ร์ให้ หน่อย
<laughs> เอาเวอร์
ให้ผมออก จากเวอร์นี้
เจ้าเวอร์
เออ มันเป็นหุ่นยนต์แล้วอ่ะ
เจ้าเวอร์
ผมออกจากเวอ
เออ
ดูดิ
โอเคโอเค
ร์นี้ที
มันเป็นหุ่นยนต์แล้ว
โอเคโอเคโอเค มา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 
วางไว้ตรงหน้าผมเลยวางไว้
วางแล้ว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 
ตรงหน้า
มันเป็นหุ่นยนต์แล้ว
วางแล้ววางแล้ววางวาง
ผมจะเดินไ
เออเดิน
แล้ววางแล้ว
ด้อยู่
ไปเดินเดินเดินตรงเดินเดินตรงไปตรงไป
โดน
หันมาหาพี่หน่อย
เนี่ย
อย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วพอลงไปปุ๊บมาตรงนี้ใหม่เฉย
โอ้ แต่มันทำรายละเอียดลิ้นสมจริงมากเลยนะเอาตรงๆดูดิ รายละเอียดลิ้นแบบสมจริงมากเลยอะเขาทำได้ไงวะ อย่าบอกนะว่าไอตัวอวตารมันลิ้นมันสมจริงอย่างนี้อยู่แล้ว
เวอร์ ไม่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 ใช่
เอาดีๆฟันก็สมจริง ลิ้นก็สมจริงลูก
เออแม่งโคตรสมจริงอะดูพวกเพดานปากเนี่ยแบบเห็นเส้นเลือดเนี่ยอันเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งทำมาทำไมวะไอ้ต่อมกินปากไงเห็นไหมมีต่อมกินปากด้วย
เออ เออมันสมจริงมากเลยอ่ะดูฟันดิดูแค่ฟันก็สมจริงแล้วโอ้โหแล้วตัวอวตารไม่ได้มีรายละเอียดขนาดนี้ใช่ไหมตัวอวตาร
มันเป็น เออ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ถึงจะขยายใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ละเอียดขนาดนี้ใช่ไหม
มันใส่ อืม
โอ้โห
ดูดิ ผมลืมแล้วมันเรียกว่าอะไร
เอ้ยมันหุบปากได้ด้วยเหรอ ดูดิมันหุบปาก
ใช่
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้นี่ไม่ใช่เหรอลูกกระเดือกเอ้ยไม่ใช่ลูกอะไรนะ อืม
ลิ้นไก่
ลิ้นไก่
เออลิ้นไก่ลิ้นไก่ลิ้นไก่ ถูกต้องถูกต้อง ลิ้นไก่ลิ้นไก่ ลงไปแล้วตายเลยเหรอ โอ้ โอ้กระเพาะอาหารโอ้โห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 
แล้วอ่ะแค่ชุดนะหนึ่งชุดนะ แล้วแบบมันก็มีชุด
อืม
หลายชุดที่มันสวยๆแล้วก็แบบเอออยากจะใส่เข้ามาอยากจะใส่ระบบนู่นนี่นั่นเข้ามาแต่แบบ นั่นแหละ
เข้ามาลูกน้องไหน
เกินนะเกิน
เข้ามาครับ
สวยมากอะคุณจนนท์
แต่ก็ไม่มีคนเล่นหรอก VR ใช่แม่งยิ่งยิ่งสะทุน
ยิ่งอัพยิ่งสะทุนเนี่ย <laughs> ที่คนไลนิ่งเคยพูด
ใช่คนเพราะ
ที่
เออ
คนไลนิ่งเคยพูดอะอะไรนะอัปเดตใหม่จันไรเก่าๆ <laughs> จำได้ไหมคนไลนิ่งเคยพูดไว้
ใช่ไง อืม
อัปเดตใหม่จันไรเก่าๆ
จำกัดอะจำกัดชุดจำกัดว่าห้ามเกินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนแม่งไม่ซื้อแล้วแบบไอ้เหี้ยชุดเดียวแม่งก็ไม่สามารถได้อะ พ่อค้าแม่ค้ามันก็จะเริ่มแบบโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทำชุดทำผมมาคนแม่งก็ไม่ค่อยจะซื้อแล้วมันก็จะไม่ค่อยทำมาขายละพอไม่ค่อยทำมาขายยอดคนเล่นมันก็จะลดลงลดลงเพราะว่า
<laughs>
ชุดไม่มี อะไรไม่มีเผลอๆเวอร์บางเวอร์เงี้ยแม่งอาจจะโดนจำกัดก็ได้นะ
อีกอย่างหนึ่งคือ
ห้ามเวอร์เกินนี่ห้ามเวอร์เกินนั่น
อีกอย่างหนึ่งคือที่ VR Chat อ่ะมันมาไกลได้ขนาดเนี้ยเพราะหนึ่งคนสร้าง world สวยๆออกมาเรื่อยๆ
ใช่ทำอวตาร
สองคือ คนทำอวตารสวยๆออกมาเรื่อยๆสามคนทำชุดออกสวยๆออกมาเรื่อยๆมันทำให้เกมมันอยู่ได้ไง
เออ ก็ใช่ไง
ทำให้เกมสนุกไง
เออเกมมันเลยอยู่กินได้ตลอดใช่
ใช่เกมมันเลยสนุกขึ้นเกมมันเลยน่าเล่นขึ้น
แล้ว มาแบบเนี่ย มาทำข้อจำกัดอย่างเงี้ยโอ้โห มันเริ่มแบบทุเรศแล้วอะ
มันเริ่มกลายเป็นว่าโอ้โห
ตั้งแต่ละ เออตอนแรกอะตั้งแต่ใส่ระบบไอ้นี่มาละไอ้ระบบร้านค้าเนี่ย ระบบร้านค้าสติกเกอร์อะไรของมันเนี่ยแบบใส่มาทำไม <laughs> คืออะไรมาทำไมใครต้องการ
<laughs> ร้านค้าสติกเกอร์หมายถึง game pass นะ
เออพวกเกม pass พวกไอเนี่ยที่บาง world มันต้องจ่ายเงินหรือว่าเติมเงินเข้าไปอะถึงจะแบบเข้าในห้องนู่นนี่นั่นได้แบบโบร
อ๋อ อ๋ออันนั้นนะ
แล้วเวอร์บางเวอร์
อันนั้นน่าจะทำไว้
ก็ไปลบของเขาทิ้งกันซะเยอะเลยอะ
อันนั้นน่าจะทำสำหรับไอ้นั่นหรือเปล่าที่ว่าสร้างรายได้สำหรับคนสร้าง world อะ เปิดสร้างรายได้
เออ อันนั้นเข้าใจได้อยู่
อันนั้นเข้าใจได้อยู่
บางเวอร์แม่งลบทิ้งอย่างเงี้ย